ถามกันเข้ามาเยอะครับว่า Civic FE ติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าได้ไหมนี่คลิปนี้เราจัดให้แล้วผมมีระบบอะไรบ้างมามาชมกันเลย ตามมาดูหนึ่งครับสวิตช์ภายในรถปุ่มเดิมนะครับกดหนึ่งครั้งเปิดเปิดเรียบร้อยนะครับได้ทั้งเปิดและปิดนะกดอีกหนึ่งครั้งครับ ปิดเรียบร้อยอ่านี่ฟังก์ชันที่หนึ่งนะต่อมาครับสวิตช์เดิมนะครับกดหนึ่งครั้งปกติเรากดแล้วต้องยกเนาะเรากดแค่นี้ง่ายๆเพียงปลายนิ้วสัมผัสครับและเวลาสั่งปิดใช้สวิตช์ตรงนี้นะเรา built-in ตรงนี้เลย กดปุ๊บ เรียบร้อยนี่นะครับ ต่อมารีโมทครับนี่สวิตช์เดิมเลยที่เป็นรูปฝาท้ายนะ กดค้างครับปุ๊บ นี่ง่ายๆนะครับ ทั้งเปิดและปิดเปิดจากทางไกลได้เลยอ่ะเดี๋ยวกดปิดให้ดูด้วยครับ จึ๊บ นี่ โอเคครับต่อมาครับถือของมาไม่ต้องแบบเอ้ยไม่มีมือจะกดนี่ครับ เราติด kick sensor ครับ แค่นี้เอง easy เลย เรียบร้อย แล้วก็เอ้ยไม่อยากจะกดอีกโอ้มือเลอะเตะปิดได้อีกครับโอ้ แล้วก็อีกระบบความปลอดภัยหนึ่งครับ ตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับ มีระบบกันหนีบนะครับ Jam Protection นะครับเพื่อเราเก็บของอยู่เนี่ยเอ้ยฝาท้ายลงมาจะมีการหนีบหรือเปล่านะครับ เอ้ยเก็บของอยู่โอ้ นี่ก็จะหยุดให้แบบนุ่มๆเลยเพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่แบบนี้แหละครับ แล้วก็กดปิดเหมือนเดิมครับ easy easy เลยอ่ะ ใช้งานง่ายมากๆสำหรับพี่ๆนะครับที่สนใจ gadget แบบเทพๆสำหรับ Civic FE แบบนี้นะครับ ก็ติดต่อได้ที่ AUTO LIFT TECH เลยนะครับ ของเล่นเพียบจัดเต็มนะครับสอบถามเข้ามาได้เลย ด้านล่างนี้เลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม